สวัสดีครับวันนี้นะครับพวกเรามาอยู่ที่ช่องนนทรีนะ มีแขกรับเชิญนะครับ ป๊อปครับ มีกิฟครับ อ่ากิฟไม่สนใจอ่ะวันใหม่ครับ <laughs> ตอนนี้ครับเราก็จะมาถ่ายรูปกันที่ช่องนนทรีเนาะ ไปชมบรรยากาศของเราเลย ครับตอนนี้ก็มาเดินมาอยู่ที่อ่าตรงลาน สะพาน สาทรนะครับ บอกเลยว่า วิวสวยมาก ถ้าใครอยากถ่ายรูปนะครับวิวของกรุงเทพเนาะ มาที่นี่ได้เลย ไปละ ไหนครับว่ามาถ่ายรูปมานั่งอะไร
เอาเป็นตากล้องไง
อ๋อแล้วบทตากล้องหนึ่งแล้วตากล้องสอง
นี่เหรอ ไม่สวยอ่ะ
เดี๋ยวนี้ทำอะไร
นี่
อันนี้คือของ ต่อไปอ่าต่อไปนะครับก็ต่อไปเราจะไป เยาวราชนะครับไปกินข้าวเย็นกันเนาะเพราะว่าตอนนี้เราก็มาอยู่นี่ถึง สองถึงสามชั่วโมงเลยเนาะที่สะพานสาทรเนาะ เราจะไปเยาวราชแล้วไปดูว่าของกินมีอะไร ไปแล้วก็มาอยู่ที่เยาวราชเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะไปไหน
ไปไหนก็มาเยาวราชไง
มาไม่เราจะทำอะไร
วันนี้มาถ่ายรูป
มาถ่ายรูปแล้วก็มาหาของกิน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าร้านไหนที่แบบจะเด็ดเด็ดเด็ด
คนตอนนี้คนกำลังแบบเริ่มเยอะ
ใช่เยอะมาก
แต่รถเยอะกว่า
ไปเราจะไปดูว่าอาหารอะไรอร่อย ได้แล้วแล้วเราก็ได้ขนมปังเจ้าเด็ดนะครับของเยาวราชนะครับ ขนมปังเจ้าดังเจ้าเด็ดนะครับ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกัน vlog ต่อไปนะครับทุกคน